สวัสดีครับ พบกับแสวง เจริญโทรทัศน์อีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเอาผักไปส่งตลาดนำกันครับ ผมปลูกอยู่ข้างร้านแสวงเจริญโทรทัศน์ครับ มีผักหลายอย่าง มีบักถั่ว บักพริก บักแตง หอมป้อม ผักกาดขจร สลัด ดอกบักอึครับ ปลูกด้วยฝุ่นขี้งัวขี้ควาย เกษตรอินทรีย์ครับ ถึงใส่เคมีก็ใส่น้อยๆครับ บ่ใส่หลาย ครับ สวนผัก เบิ่งสวนผักนำกันครับ